สวัสดีครับพี่ชื่ออะไรครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่อพี่ต่ายธริสานะคะ อนุญาตให้นำคลิปเสียงนี้ เป็นสื่อกระจายธรรมะให้กับกลุ่มปัญญาวิมุตติได้ทุกช่องทางค่ะ
ก่อนฟังแก่นธรรมพระอาจารย์พี่ไปทุกข์อะไรมาครับ
ก่อนที่จะมาฟังธรรมะพระอาจารย์นะคะ ก็เคยปฏิบัติธรรมมาศึกษาธรรมะมาตลอดยาวนาน ยี่สิบ กว่าปี ทั้งเดินจงกรมนั่งสมาธิ หรือปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานตามคอร์สต่างๆค่ะ แต่จิตก็ยังไม่หลุดพ้นค่ะ ยังไม่แจ้งในธรรมะนะคะ
ขณะฟังแก่นธรรมพระอาจารย์พี่โพ่งยังไงครับ
จนกระทั่งมาวันหนึ่งเมื่อปีที่แล้วค่ะ เดือนสิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้ฟังคลิปหนึ่งค่ะ จากแอปสีแดงค่ะ เป็นคลิปของพระอาจารย์ธีระพระไร้นาม พระอาจารย์ชี้ให้เห็นถึงธรรมชาติทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาตินะคะ ฟังได้สักพักหนึ่งสิบห้านาทีผ่านไปน้ำตาเริ่มไหล ไหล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 ฟัง ฟังพระอาจารย์น้อมจิตตามเสียง น้ำตาไหลไม่หยุดจนพระอาจารย์ถามว่า เราอยู่ไหน จิตมันตอบทันทีเลยค่ะ เหมือนจิตมันตื่นแล้วโพล่งขึ้นมาเหมือนสวิตช์ไฟในห้องมันเปิดค่ะ มันสว่างวาบขึ้นมาเลยค่ะ แล้วมันก็ตอบทันทีเลยว่า ไม่มีเราอยู่ตรงไหนเลย โลกนี้โลกหน้าโลกไหนๆก็ไม่มี เห็นโลกธาตุนี้ดับ ขันธ์ห้าดับ จิตที่ว่างก็ไม่มี ไม่มีอะไรเลยในขณะจิตนั้น ทุกสิ่งว่างเปล่า ไม่มีกาลเวลา ไม่มีภพมีภูมิ ไม่มีชาตินี้ชาติไหนค่ะ ไม่มีอะไรอยู่ในความว่างนั้นเลยนะคะ มันว่างเปล่า จะบอกว่าว่างมันก็แค่ภาษานะคะ แต่มันเป็นสภาวะหนึ่งที่มันไม่เหลืออะไรเลยอยู่ตรงนั้นค่ะ น้ำตาไหลพราก จิตมันอุทานบอกมาเลย นี่หรือนิพพาน เราไม่เกิดอีกแล้ว ชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย ก้มกราบพระพุทธเจ้า กราบพระอาจารย์ กราบครูบาอาจารย์ กราบผู้มีพระคุณทุกๆท่านค่ะ หมอบกราบอยู่อย่างนั้นค่ะ แล้วน้ำตามันก็ไหลไหลไหลอยู่นั้นนานมาก ไม่รู้เท่าไหร่ นั่งอยู่ตรงนั้นนะคะ ไม่ไปไหนเลยค่ะ
หลังฟังแก่นธรรมชีวิตเปลี่ยนยังไงครับ
จากนั้นมาจิตมันก็โล่งเบาสบายไม่มีอะไรเลย ก็ดำรงชีวิตอยู่ตามปกตินะคะ แต่เราก็ไม่ทุกข์กับสิ่งที่เกิดขึ้น นี่แหละค่ะ การฟังธรรมแล้วบรรลุธรรม อยากให้ทุกๆท่านมาพิสูจน์ดูที่แอดปัญญาเก้า สาธุ สาธุ สาธุค่ะ